ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง อู่มหาสมุทรบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ทุกรายละเอียดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นจาก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกหน่วย มีศูนย์กลางดวงกลมแต่ละหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลม แต่ละหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน เกิดเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ไปยังทุกส่วน ของ นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปตามศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้รวมเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นแผ่นฌานเป็นดวงธรรม ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ไปตามธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ที่เป็นร่างกาย ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีต้นแบบเดียวกัน จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ทำให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ประจำพื้นที่ ทุกจักรวาล แต่ละจักรวาล มีธาตุ ที่ละเอียด ที่หยาบ รวมอยู่ ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นจักรวาลแต่ละจักรวาล จักรวาลมนุษย์ซึ่งหมายถึงโลกมนุษย์ นรกโลกัน มีร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดิมเป็นร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีธาตุทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่มีความหยาบกว่า จักรวาล เทวดา ร่างกายของลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีกิเลสซึ่งมาจาก นิพพานธรรม อกุศลธรรมา นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจากธรรมกิเลส ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด ธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆรวมเป็นกระแสธรรมกิเลส รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ธรรมกิเลสดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ธรรมกิเลสดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุเกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นไปตาม ธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ก ท ม ข อ ทำให้ลักษณะมหาบุรุษที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ ให้แตกแยกภายในตัวเอง แตกแยก ซึ่งกันและกัน ให้ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของอาหารทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส สร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้รวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่กิเลสบังคับควบคุมให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นเทพบุตร เทพธิดาของกิเลส เป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส อกตัญญู ต่อตัวตน ที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อกตัญญูต่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ยอม เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลาย เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ชีวิตเป็นยังอยู่ วนเวียน อยู่กับซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงคราม ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่ทำกิเลส กำกับบังคับควบคุมในโครงสร้างกทมขอ ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ยอมนำ ทำกิเลสรวบรวมสั่งสมอยู่ในร่างกาย รวบรวมธาตุที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมไว้ในร่างกาย ให้ชีวิต เป็นยังอยู่ทุกระทมสมสาร กิเลสบังคับหลอกลวงว่าเป็นปกติของชีวิต ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมรับสภาพ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม กิเลส ทำให้หลับไหล สร้างเลี้ยงรักษา เป็น ไสยศาสตร์ไสยเวท คุณไสย มนต์ดำเดรัจฉานวิชา บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวง ว่าซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา เป็นมิจฉาอาชีพ5ลักษณะ อาชีพค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ กิเลสทำให้ขาดแคลนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรักบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส บังคับหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลส ที่เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม เป็นความรัก ของธรรมกิเลส เป็นความรัก เพื่อรวบรวม ธรรมกิเลส รวบรวมธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส ที่สร้างเลี้ยงรักษาให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้ท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บ ตาย ให้กิเลส เข้ายึดพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ กิเลสสร้างเลี้ยงรักษา ให้หลับไหลไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ให้ยอม สภาพความเป็นยังอยู่ ที่เป็นไปตามธรรมกิเลส ที่สร้างเลี้ยงรักษาให้เสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ เป็นวัฏฏะสงสาร เป็นวัฏจักรชีวิตเป็นยังอยู่ ที่รวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษา ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลสที่เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของซาก คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของตายจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส มีธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุมอย่างหนาแน่น ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของ มีชีวิต เป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ที่อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของในซากคนสัตว์สิ่งของ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาธาตุ ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายของซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ประกอบธาตุ ตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรมกิเลส เพื่อ ทำให้ ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ตามกำลังอำนาจของกิเลส ให้คนสัตว์สิ่งของ นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส สร้าง เลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มี ศีลห้า เสื่อมสลาย เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในการบังคับควบคุมของกิเลส ตายจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้เกิดแก่เจ็บตาย ความตาย หมายถึง ตายจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองประชุมรวมศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากวัตถุดิบที่เป็นธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูงนำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้ร่างกายของเราของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดึงดูดบอกเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดการแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร